ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 25 อีสานมรรคานะครับกำลังเข้าสู่สถานีดอนเมืองนะฮะรถนอน CNR สายอีสานเหนือนะครับ ปลายทางหนองคายนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ได้ QSY หมายเลขอะไรทำขบวนนะฮะ
อีก อย่ามา อย่ามา5221
5221ทำขบวนด่วนพิเศษอีสานมรรคานะฮะ อันนี้เป็นตู้ power car นะครับ เป็นตู้จ่ายไฟให้กับทั้งขบวนรถนะครับ และนี่ก็คือรถนอนชั้น 2ปรับอากาศนะฮะ วันนี้ผู้โดยสารก็พอสมควรนะฮะ ผู้โดยสารบางคนก็ขอให้เจ้าหน้าที่ปูเตียงแล้วนะฮะ เพราะว่าต้องการพักผ่อนนะครับ
ขอให้ขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวนที่25หยุดนิ่งก่อนขึ้นลงจากรถครับ
มีบางคน
และสำหรับญาติโยมครับที่น้ำตกยาก
สั่งอาหารมากินเลยนะ
เราควรอย่าขึ้นบนขบวนรถหรืออย่าเข้าใกล้ขบวนรถครับ
นี่นะครับรถเสบียงนะฮะรถเสบียงปรับอากาศนะครับ
ถ้าหากได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ
ก็มีผู้โดยสารใช้บริการอย่างคับคั่งนะฮะสำหรับรถเสบียงนะฮะก็จะขายอาหารเป็นชุดซะส่วนใหญ่นะฮะสำหรับ
โปรดทราบที่นี่สถานีดอนเมืองครับที่นี่สถานีดอนเมือง
รถเสบียงนะครับ
อยากเต้นการทำร้ายร่างกายกัน
ก็มีผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาติโดยสารขบวนนี้ไปด้วยนะฮะ
จัดสันดานหน่อย
ก็คิดว่าจะไปเที่ยวขอนแก่นหรือไม่ก็ไปเที่ยวลาวกันนะฮะ
จัดสันดาน เพราะว่ามันเยอะพี่
อาจจะข้ามไป แม่น้ำโขง
เนี่ย
ไปเที่ยวลาวนะฮะ
ราคา
ภายในตู้เสบียงก็มีพนักงานตู้เสบียงคอยรับออเดอร์นะฮะ
มีข้างล่างมีข้างล่างมี ข้างบนไม่มีแต่ข้างล่างมีเพราะว่าเท้า
อาหารบนตู้เสบียงส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นชุดนะฮะขายชุดละ150บ้าง180 190นะครับ
แล้วหลับ
แล้วก็จะมีขนมขบเคี้ยวนะฮะ
นอนอยู่13
ออกแล้วครับขบวน25นะครับรถด่วนพิเศษอีสานมรรคานะฮะ ตรงนี้ก็เป็นครัวนะครับเอาไว้สำหรับทำอาหารเตรียมอาหารนะฮะทุกคน
คันที่ 12จำไว้เสมอว่าอีกคันที่12จำไว้เสมอว่า
อันนี้เป็นรถนอนชั้น 2 นะฮะ
Lady Car 2ใช่ป่ะนี่11แล้วเนี่ย 11 12 Lady Car
อันนี้เป็น lady car นะฮะก็คือรถสุภาพสตรีและเด็กนะครับหรือว่าตู้ lady นะฮะคนที่นั่งตู้นี้ก็จะเป็นผู้หญิงและก็เด็กนะฮะปิดท้ายที่รถนอนชั้น1นะครับไปแล้วนะครับขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวนที่25นะครับ
บอกกบหน้ายิ้ม
ขอให้ผู้โดยสารเดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะ ไปทางหนองคายนะฮะ